สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับกลุ่มของพวกเรานะครับจะออกมานำเสนอโครงงานในหัวข้อเรื่อง เครื่องวัดค่าสารอันตรายเปลี่ยนเซนเซอร์ได้แจ้งเตือนความปลอดภัยผ่านระบบ Line ครับ โดยมีผมนะครับนายชนวิกษาครับ
ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ เลิศรัตนกรกุลค่ะ
เป็นผู้จัดทำนะครับ แล้วก็มีคุณครูที่ปรึกษาครับเป็นคุณครูณัฐพีชูอ่อนครับ แล้วก็นายสัญชัยเรืองอินทร์ครับ โดยที่มาและความสำคัญนะครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ ก็คือในโลกปัจจุบันเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นของกลุ่มประชากร แล้วก็การเจริญเติบโตของภาคเศรษฐกิจที่เพิ่มมากขึ้นครับ ส่งผลให้เกิดการเจริญเติบโตของภาคเศรษฐอุตสาหกรรม แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ทั้งภาคอุตสาหกรรมเองแล้วก็ภาคการเกษตรครับ ที่มีความเสี่ยงสูงในการเกิดอุบัติเหตุจากสารอันตราย เช่น ควันแก๊สที่ส่งผลให้ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของผู้ใช้นะครับ ซึ่งส่งผลกระทบในด้านนี้เนี่ยอาจจะเป็นทางทางด้านการเดินทางเดินหายใจ แล้วก็อาจร้ายแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ ในหลาย ๆ สถานการณ์เนี่ยการรั่วไหลของสารเหล่านี้เนี่ยเราไม่อาจรู้ได้เลยครับว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนหรือว่าเราไม่อาจทราบได้เลยว่ามีมากแค่ไหนครับ เราจึงต้องพัฒนาตัวผลิตตัวเครื่องวัดค่านี้ขึ้นมาครับ เพื่อตอบโจทย์และแก้ไขปัญหานี้นั่นเองครับ จุดประสงค์ของเราเลยนะครับก็คือ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราจะนำมาแก้ไขปัญหาโจทย์ที่ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าสารอันตรายเหล่านี้เนี่ยรั่วไหลเกิดขึ้นแล้วก็มากแค่ไหนครับ เราจึงร่วมกันพัฒนาอุปกรณ์ตรวจวัดค่าเปลี่ยนเซ็นเซอร์ได้ชนิดชนิดนี้ขึ้นมาครับ เพื่อตอบโจทย์และแก้ไขปัญหา ในสภาวะที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายต่อชีวิตครับ ในสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรืออุตสาหกรรมครัวเรือนครับ
ค่ะ ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์นะคะ อย่างแรกก็จะเป็นแบตลิเธียม เป็น Step Down ทรี ดี Printer อะแดปเตอร์ เก้า โวลต์ ต่อมาก็จะเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี สายไฟ บี เอ็ม เอส อี เอส พี แปดสองหกหก สวิตช์ ธูป และแก๊สไฮโดรเจน เซนเซอร์ แก๊ส แล้วก็คอมพิวเตอร์ค่ะ ในส่วนของวิธีทำนะคะ ขั้นแรกเราจะออกแบบตัวชิ้นงานค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำชิ้นงานเนี่ยไปปริ้นด้วย ทรี ดี Printer หลังจากนั้นก็จะมีการจัดเตรียมอุปกรณ์ค่ะ หลังจากเราจัดเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้ว เราก็จะมาเริ่มต่อวงจรของตัวชิ้นงานนี้ค่ะ แล้วก็เขียนโค้ดและอัปโหลดโค้ดลงไป หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นของการทดสอบการใช้งานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างโค้ดที่เราใช้ในงานนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัว prototype คือชิ้นงานที่เราได้ทำออกมาค่ะ
โดย prototype ของเรานะครับจะ นำมาสร้างเป็นตัวชิ้นงานได้ขึ้นมานะครับ ก็คือจะมีลักษณะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ โดยหนึ่งเลยเนี่ยก็คือจะมีตัวของสายชาร์จนะครับ แล้วก็มีหน้าจอแสดงผล มีหลอดไฟแสดง สถานะครับ แล้วก็มีตัวเชื่อมที่สามารถใส่ตัวเซ็นเซอร์ครับ โดยเซ็นเซอร์ที่เราใช้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์อยู่สามแบบนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์วัดควัน วัดแก๊ส แล้วก็ วัดตัวของแก๊สหุงต้มครับ แล้วก็วัดแก๊สไฮโดรเจนครับ โดยแก๊สพวกนี้เนี่ยสามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตครับ เราจึงเอ่อเลือกที่จะมานำมาพัฒนาแล้วก็ พัฒนาการเป็นอุปกรณ์ชิ้นนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็ตัวของหลักการทำงานนะครับ ก็คือเมื่อโมเลกุลของ ตัวของแก๊สเนี่ย ไปถูกกับตัวเซ็นเซอร์นี้นะครับ ที่ติดอยู่ตรงนี้ มันก็จะส่งเสียง มันก็จะแจ้งสถานะเมื่อตัวของปริมาณแก๊สหรือปริมาณค่าสารอันตรายเนี่ยเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ โดยที่เราก็จะตั้งเขียนโค้ดไว้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือประมาณปริมาณพื้นที่ต่อหนึ่งตารางเมตรเท่าไหร่ แล้วก็เมื่อมันมีค่าที่เกินกว่าค่ามาตรฐานเนี่ยมันก็จะแจ้ง เตือนความปลอดภัยผ่านระบบ Line ครับ โดยที่จะแจ้งเตือนนะครับว่าพบพบสารปริมาณสารอันตรายเนี่ยมากเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้เราเนี่ยไม่ควรเข้าไปในพื้นที่ต่างๆครับ เพราะว่าในตัวของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย เราจะใช้ในการติดตั้งไว้ตามสถานที่ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นครัวเรือนหรือภาคอุตสาหกรรมเองครับ แล้วก็มีตารางแสดงผลนะครับ ก็คือตัวของทดสอบควัน ทดสอบแก๊ส แล้วก็ทดสอบไฮโดรเจนครับ เราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าตัวในการทดสอบแต่ละครั้งเนี่ยเราทำสามซ้ำครับ แล้วก็ตัวของค่าต่างๆเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้จริงนะครับ แล้วก็สามารถวัดค่าได้อย่างถูกต้องและแม่นยำครับ แล้วก็ตัวของแสดงความพึงพอใจนะครับ ก็คือจากปริมาณคนที่เราให้เอาตัวชิ้นงานเนี่ยครับไปทดลองใช้เนี่ยในปริมาณ ยี่สิบ คนเนี่ยมีการให้ คะแนนในการใช้งานเนี่ยเต็มสิบ ก็คือจะอยู่ที่ตั้งแต่ ห้าถึงแปด ครับ ถือว่ามีการใช้งานที่อยู่ในสถานะสถานะที่สามารถใช้งานได้ดีครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงครับ
ค่ะในส่วนของสรุปนะคะ จากผลการทดลองเนี่ยเครื่องวัดปริมาณสารอันตรายพบว่าเครื่องมือเนี่ยสามารถทำงานได้ตามที่คาดหวังไว้ในการตรวจจับควันจากธูปไฟแช็กแล้วก็แก๊สไฮโดรเจน โดยสามารถตรวจจับและแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน Line ได้ทันทีเมื่อมีปริมาณสารเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่ามาตรฐานที่ตั้งไว้ จากการทดสอบด้วยควันธูปแล้วก็ไฟแช็กเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเซ็นเซอร์สามารถตรวจจับสารได้อย่างแม่นยำและก็ส่งสัญญาณได้อย่างถูกต้องค่ะ ส่วนการทดสอบด้วยแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยสามารถตรวจจับได้อย่างแม่นยำในระดับที่ปลอดภัย ถึงแม้ว่าเครื่องมือเนี่ยจะทำได้ดีในการทดสอบแต่ก็ยังมีข้อเสนอแนะในการพัฒนาโดยชิ้นงานเนี่ยมีความพึงพอใจอยู่ที่ระดับ ห้าถึงแปด เต็ม สิบ คะแนนค่ะ ถือว่าใช้งานได้จริงค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของอ้างอิงของชิ้นงานนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอบคุณค่ะ